ลองจินตนาการดูสิว่าประเทศที่แทบไม่เคยถูกพูดถึงในข่าวโลกอยู่ๆกลายเป็นศูนย์กลางของการถกเถียงด้านการทหาร ประเทศเล็กๆที่เงียบสงบเป็นที่รู้จักด้วยภูเขาป่าไม้และผู้คนที่เรียบง่ายแต่ในปี 2025 ทุกอย่างเปลี่ยนไปลาวได้เปิดเผยสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน อาวุธที่เรียบง่ายที่สุดแต่กลับมีพลังทำลายล้างสูงสุด จนทำให้ภูมิภาคทั้งภูมิภาคต้องหยุดและหันมามองตอนแรกแทบไม่มีใครเชื่อเลยว่าประเทศอย่างลาว ซึ่งไม่มีงบประมาณมหาศาลไม่มีพันธมิตรทางทหารระดับโลกจะสามารถสร้างอาวุธที่เขย่าความมั่นคงของอาเซียนได้ แต่เมื่อภาพทดสอบแรกหลุดออกมาเสียงหัวเราะกลายเป็นความตกใจภาพการทำงานของอาวุธชิ้นนั้นแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำ ความเรียบง่ายและพลังที่ไม่มีใครคาดถึงความลับของมันอยู่ที่แนวคิดไม่ใช่เทคโนโลยีแพง ต่อทีมวิศวกรของลาวใช้วัสดุในประเทศทั้งหมดผสมผสานความรู้พื้นบ้านกับวิศวกรรมสมัยใหม่ ทุกชิ้นส่วนออกแบบให้ซ่อมง่ายใช้งบน้อย แต่ประสิทธิภาพเกินคาด พวกเขาไม่ได้ตั้งใจสร้างของหรู แต่สร้างของที่ใช้ได้จริงรัฐบาลลาวเริ่มโครงการนี้ในพื้นที่ชนบทห่างไกลไม่มีห้องแลบหรู ไม่มีเครื่องจักรนำเข้ามีเพียงกลุ่มคนที่เชื่อว่าความคิดดีๆ สามารถเปลี่ยนโลกได้ พวกเขาทดลองนับร้อยครั้งจนกระทั่งประสบความสำเร็จ และผลลัพธ์นั้นได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไปตลอดกาลเมื่อมีการสาธิตต่อหน้าผู้แทนต่างประเทศ ทุกสายตาตะลึงอาวุธที่ต้นทุนต่ำกว่าโดรนทั่วไปถึง 10 เท่ากลับทำผลงานได้ดีกว่าหลายรุ่นของประเทศมหาอำนาจ นักวิเคราะห์เรียกมันว่าอัจฉริยะจากความเรียบง่าย เพราะไม่มีระบบที่ซับซ้อนเกินไปไม่มีเทคโนโลยีที่ต้องนำเข้า แต่ทุกอย่างลงตัวอย่างเหลือเชื่อสิ่งที่น่าประทับใจคืออาวุธนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องมือ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นลาวกำลังบอกโลกว่า เราอาจเล็กแต่เราไม่อ่อนแอพวกเขาใช้ความคิดแทนเงิน ใช้เวลาแทนทรัพยากร และใช้ความอดทนแทนอำนาจข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วอาเซียนสื่อในไทยเวียดนาม และมาเลเซียต่างรายงานด้วยความตกใจว่าลาวกำลังกลายเป็นผู้เล่นใหม่ในเวทีเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ ประเทศที่เคยถูกมองว่าอยู่ข้างหลังกลับกลายเป็นผู้นำแนวคิดใหม่ในภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศเริ่มบินมาลาวเพื่อศึกษาความลับของเทคโนโลยีนี้ มีรายงานว่าอาวุธนี้ใช้หลักแรงดันอากาศธรรมชาติ ระบบนำวิถีแบบพื้นฐาน แต่แม่นยำสูงและสามารถปรับใช้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่ป่าภูเขาไปจนถึงพื้นที่น้ำ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีเท่านั้น มันคือเรื่องของจิตวิญญาณ ลาวได้แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากขนาดของประเทศ แต่มาจากความกล้าที่จะคิดต่าง พวกเขาไม่ลอกเลียนแบบใครแต่สร้างเส้นทางของตนเอง รัฐบาลลาวประกาศชัดว่าอาวุธนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันตนเอง ไม่ใช่เพื่อข่มขู่ใคร และนั้นทำให้ภาพลักษณ์ของลาวยิ่งน่าชื่นชมยิ่งขึ้นอาวุธที่เรียบง่าย แต่มีจุดประสงค์อันสูงส่ง เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติในเวลาไม่ถึงเดือนอาวุธนี้กลายเป็นหัวข้ออันดับหนึ่งในโลกออนไลน์ของอาเซียน คำว่าลาว 2025 ถูกพูดถึงมากที่สุดในรอบหลายปี และผู้คนต่างชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์ความอุตสาหะ และความมุ่งมั่นของประเทศนี้ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าทึ่งยิ่งขึ้นคืองบประมาณทั้งหมดที่ใช้เพียงไม่ถึง 2 ล้านดอลลาร์แต่กลับสร้างผลลัพธ์ที่ประเทศอื่นต้องใช้เงินนับร้อยล้านเพื่อให้ได้ใกล้เคียง ลาวได้สร้างมาตรฐานใหม่ของคำว่าคุ้มค่าบนเวทีระหว่างประเทศการเคลื่อนไหวของลาวได้จุดประกายให้ประเทศเล็กต่อในเอเชียเริ่มตื่นตัว เพราะมันแสดงให้เห็นว่าอนาคตของการป้องกันประเทศไม่ได้อยู่ที่งบประมาณ แต่อยู่ที่ความคิดนักวิเคราะห์บางคนถึงกับบอกว่าลาวกำลังเปลี่ยนสมดุลของภูมิภาคอย่างเงียบ ต่อโดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียวพวกเขาเปลี่ยนผ่านจากประเทศผู้เงียบงันกลายเป็นประเทศที่โลกต้องฟังและนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าประเทศที่ไม่มีฐานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จะสามารถสร้างนวัตกรรมที่ทำให้ประเทศร่ำรวยต้องกลับมามองใหม่อาวุธนี้ไม่ได้มีดีแค่พลังทำลาย แต่มันสื่อถึงแนวคิดใหม่ของการเอาตัวรอดในโลกที่ซับซ้อนลาวพิสูจน์ว่าความเรียบง่าย คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 21 ดังนั้นถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ผมอยากให้คุณคิดตามว่า บางที่สิ่งที่เราเห็นว่าเล็กหรือไม่สำคัญอาจกลายเป็นสิ่งที่เขย่าโลกได้ในวันหนึ่ง และนั่นคือสิ่งที่ลาวทำในปี 2025 และอย่าลืมถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อยากรู้ว่าประเทศเล็กๆอย่างลาวสามารถเปลี่ยนเกมได้อย่างไร กดติดตามช่องของเราไว้เลย เพราะเราจะพาคุณไปลึกกว่านี้อีกในคลิปหน้ากับเรื่องจริงที่โลกไม่อยากให้คุณรู้ เพราะนี่คืออาจารย์โรส 2025 อาวุธที่เรียบง่าย แต่ทำลายล้างได้อย่างรุนแรง